They're off to find the hero of the day. But what if they should fall by someone's wicked way? Still the window burns, time so slowly turns. Someone there is dying.
เจ้าสำผู้คง
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ Red GreeN Channel
ฉันบ่
เอ่อตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์นฤทธิ์สุทธิกัตนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ในวง เรา
ครับสวัสดีครับ
จุดหมายเจ้าคือปริญญา
เอ่อ แมตช์ที่ผ่านมาครับ
จุดหมายข้า
ก็
คือรอเมา
แมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยพอดีนักเตะของเราเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บหลายตัวนะ
มีมือไว้กำคอเราเขาบอกคือลงเยาไว้จับปลา
แล้วก็โดนแบนไปด้วยก็พูดง่ายๆว่าครึ่งทีมอะ
อายบ่อยากเป็นตัวทวงดวง
ครับตัวหลัก
ขอพุ่มพวง
แต่ว่าเทคนิคการเล่นอะไรก็ถือว่าใช้ได้
ลืมอายสา
ครับผม
ครับถือว่าใช่แต่
บอกแค่ย่านน้ำไหลย้อยออกตามันธรรมดา
มันก็มีเรื่องหนึ่งเรื่อง เรื่องตัวผู้เล่นที่ลงไป support อ่ะ
ของคนเอิกเ
ครับ
เอ่อไม่สามารถลงไป support
พ เรื่องที่มันผ่านมาถือว่าฝันบอกเคยตัวสวรรค์
ตัวผู้เล่นตัวหลักได้แล้วทำให้ทีมมีประสิทธิภาพดีขึ้น ได้
นรกดอกน้ำตา
อ่านักเตะตอนนี้ที่บาดเจ็บเนี่ยเพราะที่ที่สามารถจะกลับมาได้จะมีใครบ้างครับอาจารย์
ให้น้องปอกปอก สิโอ ดเอา
ก็
ไอ้ยังมันมาส
นอกจาก นอกจากกามาร่ากับแวเดแล้วก็นอกนั้นก็คงจะกลับมาได้หมด
มดมแก้มนางขอที่ก่อการ
ครับผม
ครับในในช่วงสัปดาห์นี้
ตันทางเจ้า สัญญา
แล้วก็
ของสองเฮา
ความรู้สึกกับนัดที่ผ่านมากับอุทัยธานีที่เรา
ให้เอา เกิบงาม
โดนตีเสมอ
สั่งที่คุณบ่เถิงบังห้องหอ
แล้วก็จบเกมไปครับเป็นยังไงบ้างครับ
พูดถึงพูดถึงเกมเนี่ยมันมันก็ตามหลักเกมมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะเพราะว่าบอลรับแล้วเอ่อบอลนำเนี่ยเหลือช่วงท้ายๆเราก็ต้องรับแล้วก็โต้มันมีเทคนิคที่เราวางไว้ครับเนาะ
ขอกุมนางบ่โซ รอตาม เอามองเดิม หาหมอลำ กำคอเรา เอา ขอให้ลาไปถึงดวงดาว
แต่รู้สึกว่าผู้ตัดสินหลายๆแมตช์ที่ตัดสินมาเนี่ยผมดูแล้วมันไม่ทันเกมนะ แล้วค่อนข้างจะมีปัญหาผมดูหลายๆแมตช์ตัดสินมามีปัญหาก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า คณะกรรมการจัดจัดการแข่งขันเนี่ยทั้งทั้งที่ผู้ตัดสินบางรายเนี่ยมันมีปัญหาตลอดแต่ทำไมถึงยังจัดลงเล่น ผมไม่ทราบเรื่องคอมเมนต์ของแมตช์ หรือของคณะกรรมการจัดการแข่งขันเนี่ยว่าเขาตัด ไม่รู้ว่าเขาคอมเมนต์ไปแล้วก็ผู้ตัดสิน กลับมาตัดสินใหม่เนี่ย ถ้ามันไม่ดีขึ้นเนี่ย
หมายเจ้าคือปริญญา
ไม่ทราบว่าจะแก้ปัญหายังไงเพราะผมดูแล้ว
จุดหมายข้า
แย่มากๆตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผมอยู่แล้วก็ยังเหมือนเดิมฮะ
คือรอเมา มีมือไว้กำคอเราเขาบอกคือลงเยาไว้จับปลา
คณะกรรมการการตัดสินฟุตบอลเนี่ยผมดูแล้ว แย่ พูดถึงแย่คือไม่ทันเกมอ่ะ
อายบ่อยากเป็นตัวทวงดวง
อย่างที่หนึ่งไม่ทันเกมแล้วก็อย่างที่สองผมดูแล้วค่อนข้างจะไม่เป็นตัวของตัวเอง
ขอพุ่มพวงจงลืมอายสา
บางรายเนี่ยเห็นได้ชัดไปตัดสินที่ไหนเนี่ยค่อนข้างจะ
บอกแค่ย่านน้ำไหลย้อยออกตามันธรรมดา
อิงไปทาง ทีมเย้า ค่อนข้างจะอิงไปทางทีมเขา
ของคนเด้อเ
แม้แต่มาตัดสินในแพร่เองก็เหมือนกันผมผมดูแล้วค่อนข้างจะอิงหน่อย
เรื่องที่มันผ่านมาคือความฝัน
ก็ดูว่าผู้ตัดสินค่อนข้างไม่เป็นตัวของตัวเอง
ขอเป็นตัวสวรรค์
แล้วก็อย่าง
นรกเก่า
สุดท้ายผมดูแล้วว่า
น้ำตา
คือไม่เคยไม่เคยวิเคราะห์เกมไม่เคยดูว่าเกมผู้เล่น
หน่อยพอ สิโลทา
ของทีมของแต่ละทีมเนี่ยสไตล์การเล่นมันเป็นยังไงแล้วก็ผู้เล่นเนี่ยมีบุคลิกยังไง
อายุมันบ่ส มน้องแก้มนางขอที่โตออก
แล้วก็ตัดสินไม่ทันเกมอย่างนี้เนี่ย
การทางเก่า
ถือว่าแย่เพราะว่า
สัญญา ของสองเฮา
โดยทั่วไปแล้วปัจจุบันเนี่ยมีนักเตะจากไทยลีกดีหนึ่งเนี่ยลงมาเล่นในระดับ
ให้เขา เลิกกัน สาที่คุณบ่เธอ
ดิวิชั่นสองเนี่ยเยอะแต่กรรมการยังอยู่ประเภทสามอยู่ผมว่าถือว่าไม่มีการพัฒนาขึ้น
บ้านห้องหอ ขอกำนาบ่โซ รอตามฟัง
นะครับ
ครับ
เอามองเดิม
โอเคครับแล้วในส่วนของความพร้อมที่จะเจอกับ
อาหารหมอลำ กำคอเล่า
อ่าสุโขทัย เอฟ ซีในแมตช์หน้าเนี่ย
ขาว
ก็
ขอให้ลาไปถึงดวงดาว
ความพร้อมก็ ก็มีประมาณ ตีว่าตอนนี้ก็ประมาณ
เอาผสม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
กัน
ครับเพราะว่าตัวผู้เล่นบางตัวก็ยังยังบาดเจ็บอยู่
ขอให้ลาไปถึง
ยังบาดเจ็บคือยัง
ดวงดาว เอาผสม
ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
กัน
แต่ถึงยังไงก็ตาม ในแมตช์นี้จะต้องเน้นเป็นพิเศษ
ครับกลับมาป้ากันใหม่นะครับสำหรับ
นะครับ จะต้องเน้นพิเศษคือหมายความว่า
รายการประชาสัมพันธ์เสียงตามสายสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับดำเนินรายการโดย
ต้องเก็บสามแต้มไม่ได้ คือถ้าเก็บสามแต้มไม่ได้นี่โค้ชนักฟุตบอลเนี่ยต้องพิจารณาตัวเองแล้ว
ฝ่ายประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่
นะเพราะว่าเป็นแมตช์สำคัญมาก
สำหรับช่วงที่สองนี่
นะครับโค้ชนักฟุตบอลสตาฟเนี่ยต้องพิจารณาตัวเองเป็นพิเศษ
คงจะเป็นเรื่อง ข่าวนะครับความเคลื่อนไหวของ
ครับผม
ครับโอเคครับอาจารย์ครับ
การเลือกตั้ง
ขอบคุณแฟนคลับนะที่
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่นะครับซึ่งครบวาระกันไปแล้ว
ตามไปเชียร์และให้กำลังใจ เพราะว่าทีมฟุตบอลเราจะขาดแฟนคลับไม่ได้ก็
เมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าที่ผ่านมานะครับ
ขอ ให้เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามเชียร์แพร่ไปเรื่อยๆนะครับ
ซึ่งตามระเบียบกฎหมายแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวผมก็พยายามที่จะ
เปิ่นกำหนดให้มีการเลือกตั้ง
กระตุ้นทีม
ภายในสี่สิบห้าวัน
ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ซึ่ง
โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
จากวันครบวาระนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Red GreeN Channel ในช่วง Red GreeN ยิงจุดโทษ วันนี้ขอเบิ้ลสองเลยนะฮะ แนะนำตัวด้วยครับ
ครับผมเจษฎาคิดชอบนะครับ ชื่อเล่นชื่อดีมครับผม
ครับผมมงคลประแย้มชื่อเล่นชื่อโอครับ
โอเคครับดีมกับโอนะฮะ เอ่อถามโอก่อนแล้วกันครับ โอเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนสมุทรปราการพี่พระประแดง
ครับผม ส่วนคุณดีมนะครับ
คนแพร่นะครับผมคน
ลูก
อยู่คนแพร่ครับ
ลูกหลานชาวแพร่ครับคนแพร่เล่นแพร่ อ่าโอก่อนที่จะมาอยู่แพร่ยูไนเต็ดเนี่ยเล่นอยู่กับทีมอะไรมาก่อนครับ
ปีที่แล้วเล่นที่น่านนะครับแต่ปีที่ผ่านมาผมเล่นอยู่ เอส จี สมุทรสงครามครับ
ครับ
กับน้าช่วยครับ
ครับผม ดีมนะครับ
อ๋อ <laughs> อยู่แพร่มาสามปีแล้วครับผม
นักเตะเก่าของเราเองนะฮะ แล้วก็ตั้งแต่มาอยู่ที่แพร่เนี่ยครับโอ
ครับ
ความเป็นอยู่อาหารการกินเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็ ถามว่าถ้า ทีมระดับดีสองนี่ผมว่า ทีมนี้ก็เป็นทีมที่ดูแลนักกีฬาได้ดีครับ
ครับ
ถ้ายกมาตรฐานก็ต้นๆของภาคเหนือครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ดีมนะครับ
ครับ มีการบริหารอะไรได้ดีครับ
ฮะ
มีเป็นเป็นเป็นระเบียบครับ
ผลงานของตัวเองที่ผ่านมารู้สึกยังไงบ้างครับทั้งคู่เลย เอาของตัวเองก่อนละกันฮะ
สำหรับผมนะครับ ไม่ไม่ค่อยพึงพอใจกับผลงานของตัวเองเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเล่นยังมีตะกุกตะกักอยู่นะครับ ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นอีกอีกขั้นหนึ่งนะครับ
โหแล้วครับ
ก็เหมือนกันครับแรกๆมาก็ผมก็ยังเหมือนกับว่าปรับตัวไม่ได้เนาะพี่เนาะ
ฮะ
อาจจะแฟนคลับอาจจะไม่พอใจอะไรบ้างผมก็ต้องขอโทษพี่ด้วยแต่ถึงว่าผมก็ตั้งใจทำงานนะพี่
ครับผม
แล้วก็เต็มที่ทุกอย่างครับก็คิดว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ในส่วนของแฟนคลับ คือทุกคนก็ให้กำลังใจพวกนักนักบอลของเราไม่ไม่เคยมีใครว่าอยู่แล้วนะฮะอ่าสุดท้ายนี่ก็อยากให้ฝากฝังอะไรกับในส่วนของแฟนคลับและชาวแพร่ครับ
ครับก็ขอให้คนแพร่นะครับ ช่วยกันมาเชียร์กันเยอะนะครับ ช่วยมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อ่า present ภาษาเหนือหน่อยสิครับ
<laughs> ก็ขอหมู่เฮาเจ้าแป้นะครับ ขอให้มาช่วยกันเชียร์กันหนักๆนะครับ เพราะว่าบ้านเฮามีก็มีอยู่ทีมเดียวเนาะเพื่อจะให้ขึ้นที่หนึ่งครับผม
ครับโอแล้วครับ
ก็เหมือนกันครับไม่มีอะไรมากก็อยากให้เข้ามาดูมากันเยอะๆครับสโมสรก็ต้องการใช้เงินแต่ละอ่าแต่ละเดือนก็ต้องใช้เงินนะครับหากขอให้มาดูกันเยอะๆเพื่อที่จะอ่าดันสโมสรขึ้นไปสู่ดีหนึ่งครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณครับทั้งโอและก็ดีมครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้ครับสวัสดีครับ คนต่อไปที่จะเจอกับรายการ Red GreeN Channel ในช่วงยิงจุดโทษนะฮะโอครับ ตัดสินมาเลยฮะ
เป็น
เบอร์สองครับ
ชาตรี
ชาตรีบุรุษอีกคนนึงฮะ
ทุกคนครับ
เบอร์สามสิบสามครับนพพล
ครับ
โอเคมาก ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ใจที่ยิ่งใหญ่ที่คอยทุ่มเทให้เราชี้มาขึ้นเอาศึกศึกใดไม่เคยจะกลัวล้มลุกขึ้นใหม่ด้วยใจนักกีฬาพี่น้องพร้อมใจกันมาเชียร์ทีมของเราพลังแห่งศรัทธาชัยชนะที่ยิ่งใหญ่แม้ทางจะไกลแสนไกลเราจะไปมาเชียร์แพร่อยู่ในเต็นท์นี่โอ้บุกไปแล้วยิงเข้าใส่ประตูมาเชียร์แพร่อยู่ในเต็นท์ให้ได้คว้าชัยชนะอาชามาขึ้นลงศึก ของเรา ใจของอาชาผูกกัน เป็นสีแดงเขียวหนึ่งเดียวไม่มีใคร เทียบเทียมเราในวันนี้